ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง 11 ถ้ำสวยน่าเที่ยวในประเทศไทยนะครับ 1. ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายถ้ำหลวงเป็นถ้ำหินปูนขนาดใหญ่มีความยาว 1316 เมตร เป็นถ้ำที่มีความยาวเป็นอันดับ 4 ของประเทศไทย ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน เตรียมการเป็นถ้ำประเภทถ้ำกึ่งแห้งบริเวณปากหน้าถ้ำเป็นห้องโถงกว้าง พบหินงอกหินย้อยภายในถ้ำมีธารน้ำไหลตลอดทั้งปีในฤดูฝนน้ำจะท่วมภายในถ้ำจึงไม่อนุญาตเข้าไปจนกว่าจะสิ้นสุดฤดูฝน 2. ถ้ำแก้วโกมลจังหวัดแม่ฮ่องสอนถ้ำแก้วโกมลอยู่ในวนอุทยานถ้ำแก้วโกมลจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นถ้ำที่มีความแวววาวของผลึกและแคนไซต์ ดูคล้ายปะการังดอกกะหล่ำเกล็ดน้ำแข็งดอกเข็มและโคมไฟ มีสีขาวใสเหลืองแดงและน้ำตาลหรือที่เรียกกันว่าถ้ำน้ำแข็งในปี 2544 ได้รับพระราชทานนามใหม่ว่าถ้ำแก้วโกมล โดยลักษณะความสวยงามเฉพาะตัวของถ้ำผลึกและแคนไซต์เช่นนี้สามารถพบได้เพียง3แห่งในโลกเท่านั้น คือประเทศออสเตรเลียประเทศจีนและประเทศไทย ซึ่งสำหรับถ้ำแก้วโกมลนั้นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ประกาศให้เป็นหนึ่งในแหล่งสถานที่ท่องเที่ยว Unseen Thailand ที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดหากได้มาเยือนแม่ฮ่องสอน ที่อยู่ตำบลแม่ลาน้อยอำเภอแม่ลาน้อยแม่ฮ่องสอน 3. ถ้ำเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ถ้ำเชียงดาวเป็นถ้ำหินปูนขนาดใหญ่ภายในมีแนวโถงถ้ำ5โถงประกอบด้วย 1 โถงถ้ำพระนอน 2 โถงถ้ำน้ำ 3 โถงถ้ำม้า 4 โถงถ้ำลับ 5 โถงถ้ำแก้ว ตามเส้นทางจะพบความงดงามของประติมากรรมถ้ำเช่นม่านหินย้อยเสาหินหลอดหินย้อยหินน้ำไหล ในเส้นทางยังไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างต้องมีผู้นำทางถือตะเกียงในการเข้าชม ส่วนโถงถ้ำมีหินงอกหินย้อยสวยงาม นอกจากความสวยงามของถ้ำแล้วถ้ำเชียงดาวยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวเชียงใหม่ให้ความเคารพนับถือด้วยอีกทั้งยังตั้งอยู่บนภูเขาที่เป็นรู้จักกันในชื่อดอยเชียงดาว ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมและยังเป็นภูเขาที่สูงเป็นอันดับที่3ของประเทศที่รองลงมาจากดอยอินทนนท์และดอยผาห่มปก ที่อยู่ตำบลเชียงดาวอำเภอเชียงดาวเชียงใหม่ 4. ถ้ำปาฏิหาริย์จังหวัดอุบลราชธานีถ้ำปาฏิหาริย์ชื่อเดิมถ้ำมืด เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่มีถ้ำอยู่ภายในวัดตั้งอยู่ใกล้กับเขตป่าดงนาทามในเขตอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี เป็นถ้ำหินทรายที่มีความยาวประมาณ 454 เมตรนับเป็นถ้ำหินทรายที่มีความยาวเป็นอันดับต้นๆของประเทศ ภายในถ้ำพบเศษเสาหินทรายถล่มจำนวนมาก นอกจากนี้ในส่วนลึกของถ้ำยังพบสัตว์เฉพาะถิ่นเช่นจิ้งหรีดแมงมุมแส้เป็นต้น ที่ตั้งของถ้ำอยู่ในวัดถ้ำปาฏิหาริย์ซึ่งมีตำนานจากหลวงปู่คำคณิง จุนมณีณวัดถ้ำคูหาสวรรค์ที่กล่าวไว้ว่าถ้ำแห่งนี้เป็นทางเชื่อมต่อระหว่างเมืองมนุษย์และเมืองบาดาล และเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่มีเจ้าปู่เป็นผู้ปกปักรักษา ด้วยความเชื่อของชาวไทยกับตำนานพญานาคที่มีมาช้านานทำให้ถ้ำแห่งนี้ได้รับความสนใจจากผู้คนที่เลื่อมใสศรัทธา นอกจากนั้นยังมีความเชื่อด้วยว่าสามารถเดินทะลุถ้ำนี้ไปยังประเทศลาวได้ ที่อยู่ตำบลนาโพกลาง อำเภอโขงเจียม อุบลราชธานี 5. ถ้ำพญานาคราช จังหวัดขอนแก่น ถ้ำพญานาคราชตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน เป็นถ้ำที่มีช่องทางเข้าได้สองทางมีขนาดใหญ่ พบประติมากรรมถ้ำสวยงามมากมาย เช่นหินงอกหินย้อยเสาหิน <coughs> ขนาดใหญ่บริเวณกลางถ้ำ ม่านหินและทำนบหินปูน ภายในถ้ำมืดสนิทดังนั้นการเข้าไปเที่ยวภายในถ้ำจำเป็นต้องเตรียมอุปกรณ์เช่นไฟฉายเข้าไปด้วย และควรต้องมีมัคคุเทศก์และเส้นทางเดินภายในถ้ำที่ยังสามารถเดินทะลุไปยังถ้ำเกศแก้วได้ ซึ่งเป็นถ้ำหินงอกหินย้อยที่สวยงามไม่แพ้กัน นักท่องเที่ยวสายรักการผจญภัยไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง การสำรวจถ้ำแห่งนี้ ที่อยู่ตำบลหน้าหนองกุทุ่ม อำเภอชุมแพขอนแก่น 6 ถ้ำละวา จังหวัดกาญ ถ้ำละวาตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติไทรโยค ถูกค้นพบโดยนายพินดอกเข็ม เมื่อปีค.ศ. 2466 ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณที่ตั้งของถ้ำละวา เป็นถ้ำที่มีปากถ้ำแคบ มีทางเข้าออกทางเดียว ภายในกว้างขวางติดไฟฟ้าส่องสว่างตามทางเดินด้านในจะพบประติมากรรมถ้ำสวยงามเช่น ถ้ำนอกหินปูน ม่านหินย้อย ไข่มุกถ้ำ เสาหิน ภายในถ้ำแบ่งออกเป็น 5 ห้องประกอบด้วย 1 ห้องหนุมาน 2 ห้องจระเข้ 3 ห้องดนตรี 4 ห้องค้างคาว 5 ห้องม่านบรรทม นักท่องเที่ยวสามารถใช้เวลาเดินสำรวจถ้ำได้ภายในระยะเวลาประมาณ 45 นาที โดยภายในถ้ำมีการติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างตลอดทาง ที่อยู่ตำบลวังกระแจ อำเภอไทรโยค กาญจนบุรี 7 ถ้ำพระโพธิสัตว์ จังหวัดสระบุรี ถ้ำพระโพธิสัตว์ภายในจะพบภาพประติมากรรมถ้ำเช่นหินงอกหินย้อย เสาหิน ม่านหินย้อย นอกจากนี้ยังพบภาพแกะสลักโบราณสมัยทวารวดี ที่ผนังถ้ำเป็นภาพพระพุทธรูปปางแสดงธรรมเทศนาช่วงยุคที่ศาสนาพุทธมีความรุ่งเรือง ซึ่งกรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อพ.ศ. 2508 ถ้ำนี้ตั้งอยู่ในบริเวณวัดถ้ำพระโพธิสัตว์ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติเนื่องจากบริเวณวัดล้อมรอบด้วยภูเขา แนะนำอย่างยิ่งหากต้องการศึกษาแหล่งโบราณสถานที่ทรงคุณค่า และชื่นชอบความธรรมชาติบรรยากาศเงียบสงบร่มรื่น ที่อยู่ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย สระบุรี 8 ถ้ำธารน้ำลอด จังหวัดชุมพร ถ้ำธารน้ำลอดมีลำธารไหลผ่านตลอดถ้ำตลอดทั้งปี สามารถเข้าไปเที่ยวได้ช่วงต้นเดือนเมษายนเท่านั้น ช่วงฤดูฝนธารน้ำมีระดับสูงไม่เหมาะกับการท่องเที่ยว ส่วนฤดูแล้งสามารถเดินเข้าไปชมความสวยงามของถ้ำได้ ภายในถ้ำพบประติมากรรมถ้ำที่สวยงามเช่นหินย้อยหินงอก ม่านหินย้อย และม่านหินปูนเป็นต้น นอกจากนี้หากเดินขึ้นไปไหว้พระใหญ่จะเห็นภูมิประเทศที่สวยงาม ที่เกิดจากการยุบตัวของถ้ำเดิมเรียกว่าหลุมยุบ ภายในถ้ำมีการสำรวจและสันนิษฐานว่ามีร่องรอยของมนุษย์ในยุคหินยุคดินเผาหรือยุคอื่น เพราะว่ามีชาวบ้านมักพบเจอสิ่งของภายในถ้ำหลายอย่าง เช่นหม้อดินโบราณเครื่องประดับอย่างเช่นลูกปัดกำไลข้อมือข้อเท้าเป็นต้น ที่อยู่ตำบลเขาทะลุอำเภอสวี ชุมพร 9 ถ้ำภูผาเพชร จังหวัดสตูล ถ้ำภูผาเพชรหนึ่งในพื้นที่อุทยานธรณีโลกสตูล ถ้ำที่มีขนาดใหญ่ติดอันดับ 4 ของโลก ตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเทือกเขาบรรทัด มีช่องทางเข้าถ้ำขนาดเล็ก ลอดเข้าไปได้ครั้งละ1 คน ภายในถ้ำมีขนาดใหญ่เพดานถ้ำสูงโปร่งมีอากาศถ่ายเทค่อนข้างสะดวก เนื่องจากมีปล่องแสงในถ้ำหลายแห่งพร้อมด้วยสะพานไม้ประดับ ไฟส่องสว่างนำทางประติมากรรมถ้ำถูกธรรมชาตินำมาจัดเรียงตามโถงถ้ำขนาดใหญ่10 ห้องประกอบด้วย 1 ห้องเสาคำสุริยันและห้องหัวพญานาค 2 ห้องม่านเพชร 3 ห้องยี่เห็ดและปะการัง 4 ห้องวังค้างคาวและโดมศิลาเพชร 5 ห้องดอกบัวคว่ำ 6 ห้องลานเพลิน 7 ห้องอ่างศิลาเล็ก 8 ห้องอ่างศิลาใหญ่ 9 ลานแสดงมรกต 4 ปล่องพญานาคพัน ซึ่งจุดเด่นจะอยู่ที่ห้องลานแสงมรกต ซึ่งด้านในลึกสุดของถ้ำจะพบช่องตรงเพดานถ้ำเมื่อมีแสงธรรมชาติ จากภายนอกเข้ามากระทบกับหินงอกหินย้อยสีเขียว จะทำให้บริเวณนี้กลายเป็นลานสีเขียวมรกตสวยงาม ที่อยู่ตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนัง สตูล 10 ถ้ำเขาช้างหายจังหวัดตรัง ถ้ำเขาช้างหายมีช่องทางเข้าและออกจากถ้ำคนละเส้นทาง ถ้ำลึกประมาณ 500 เมตร อยู่ภายใต้เขาหินปูนเล็กๆ เรียกว่าเขาช้างหาย เป็นภูเขาโดดเดี่ยวกลางที่ราบลุ่ม แต่ละปีจะมีผู้คนเดินทางเข้ามาชมถ้ำแห่งนี้จำนวนมาก เนื่องจากเต็มไปด้วยประติมากรรมทางธรรมชาติสุดตระการตาภายในถ้ำเช่นหินงอกหินย้อย ไข่มุกถ้ำและเสาหินจำนวนมาก โถงหลักแบ่งออกเป็น3ห้อง ซึ่งจะพบถ้ำใหญ่ๆภายในนั้นถึง6ถ้ำด้วยกันได้แก่ 1 ถ้ำช้างหาย 2 ถ้ำเมกา 3 ถ้ำทรายทอง 4 ถ้ำโอ่ง 5 ถ้ำลม 6 ถ้ำแม่เฒ่าขาย ซึ่งล้วนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สามารถเข้าเยี่ยมชมได้สะดวก ภายในถ้ำมีทางเดินคอนกรีตพร้อมติดไฟตามเส้นทางเพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวที่อยู่ตำบลนาหมื่นศรี อำเภอนายง ตรัง 11 ถ้ำในเขตอุทยานแห่งชาติดอยภูคา จังหวัดน่าน ถ้ำในเขตอุทยานแห่งชาติดอยภูคามีถ้ำอยู่หลายแห่งได้แก่ถ้ำผาแดง ถ้ำรวยสายไทย ถ้ำผาของ ถ้ำยอดวิมาน ซึ่งแต่ละถ้ำมีความโดดเด่นสวยงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวดังนี้ ถ้ำผาแดงเป็นถ้ำที่มีความยาวมากที่สุด ถ้ำรวยสายไทยภายในถ้ำมีลำธารไหลผ่านเชื่อมถึงกัน ถ้ำผาของเป็นถ้ำขนาดกลาง ภายในถ้ำจะมีหินงอกหินย้อยและลำธารไหลผ่าน ถ้ำยอดวิมานมีหินงอกหินย้อยตลอดทาง ถ้ำผาของเป็นถ้ำขนาดกลาง ภายในถ้ำจะมีหินงอกหินย้อยและลำธารไหลผ่าน ก็ขอจบคลิป 11 ถ้ำสวยน่าเที่ยวในประเทศไทยไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ